โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ครบทุกคู่ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 23 มิถุนายน 2567 โดยแฟนลูกยางสามารถติดตามรับชมการแข่งขันได้แบบฟรีๆ ทางช่อง 7 HD 35 ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ประเภททีมหญิงจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 23 มิถุนายน 2567 โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 16 ทีมประกอบด้วยบราซิล บัลแกเรีย แคนาดา จีน โดมินิกัน ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ เซอร์เบีย เกาหลีใต้ ไทย ตุรกี และสหรัฐอเมริกา ผลและโปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตลอดปี 2024 ลิงก์ดูสด สำหรับรูปแบบการแข่งขันในรอบแรกจะทำการแข่งขันกันในระบบลีกเก็บคะแนนสะสมรวม 3 สัปดาห์ โดยในแต่ละสัปดาห์ทั้ง 16 ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีม ซึ่งในแต่ละสัปดาห์แต่ละทีมจะลงแข่งขันทีมละ 4 นัดทำให้รวม 3 สัปดาห์ทุกทีมจะทำการแข่งขันทั้งสิ้น 12 นัด โดยคัดเอาทีมอันดับ 1-7 ของตารางรวมกับทีมชาติไทย ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายผ่านเข้าไปเล่นในรอบไฟนอลหรือรอบสุดท้ายต่อไป ส่วนการแข่งขันรอบไฟนอลหรือรอบสุดท้ายจะแข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครประเทศไทยในระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายนนี้ในระบบน็อกเอาท์แพ้คัดออก ตั้งแต่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ทั้งนี้สำหรับแฟนลูกยางสามารถติดตามรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ได้แบบฟรีๆ โดยช่อง 7 HD 35 จะถ่ายทอดสดการแข่งขันพร้อมกับช่องทางออนไลน์จำนวน 27 นัด ทุกนัดที่ทีมชาติไทยยอแข่งขัน และถ่ายทอดสดเฉพาะช่องทางออนไลน์อีก 30 นัด รวมถ่ายทอดสดทั้งหมด 57 นัด นอกจากนั้นยังมีการถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันย้อนหลัง รีรัน ทางช่อง 7 HD 35 จำนวน 17 นัด